ครับสวัสดีกันในช่วง ทุ่มกว่าๆนะครับของวันอังคารที่ 21 มกราคม 2568 นะครับ วันนี้ผมมาแก้ไข การเพาะเมล็ดนะครับ ซึ่งเคยเอาลงไปในดินแล้วนะครับราวๆ 2-3 อาทิตย์นะครับ 2-3 อาทิตย์เนี่ยยัง ไม่มีการงอกนะครับผมสั่งซื้อเมล็ด กับในช่องทาง เพจหรือ Facebook นะครับของ กลุ่มคนที่ปลูก Tower Tree นะครับหรือต้นฉัตรพระอินทร์นะครับ ต้นกรดก็เรียก Tower Tree ก็เรียกต้นยีราฟก็เรียกนะครับ ผมมาแช่น้ำนะครับอุณหภูมิปกตินะครับ ก็ กดลงไปในดินปลูกนะครับ กดลงไปในดินปลูกในกระถางนะครับ ให้จมลงไปแค่3 ใน 4 ส่วนนะครับให้โผล่ทางก้นเมล็ดอยู่นิดนึง ผ่านไปน่าจะราวๆ 2-3 สัปดาห์นะครับ ไม่มีการงอกเมล็ดยังแข็งอยู่เหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยนำขึ้นมาใหม่นะครับแล้วเข้าศึกษาใน YouTube นะครับทั้งของ ต่างชาติแล้วก็ของคนไทยเราเองนะครับก็เลยได้วิธีการนำขึ้นมาล้างแล้วเริ่มกันใหม่นะครับอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับก่อนที่จะเล่าต่อแล้วก็ติดตามผลลัพธ์นะครับว่าจะงอกดีไหมนะครับวันนี้ก็ 21 มกราคม 68 นะครับ ทีนี้ผมพอไปเห็นวิธีของเขาก็เลย เห็นก็ต้มน้ำจนเดือดนะครับต้มน้ำต้มหม้อไฟตั้งแก๊สธรรมดาเลยนะครับ ต้มน้ำให้เดือดแล้วเอายกลง จากเตานะครับ ทีนี้ก็ไม่รอให้น้ำเย็นนะครับขณะที่น้ำ เราเอาลงมาจากเตาปุ๊บก็นำเมล็ด นะครับนำเมล็ดที่มันเป็นเปลือกแข็งมากนะครับ เมล็ด Tower Tree นี่ต้น เมล็ดของเขาเปลือกแข็งมากนะครับ เปลือกแข็งมากๆเลย ก็เอาลงในหม้อที่เอาลงจาก เตาเลยนะครับ เอาลงเลยมันก็จะดังเปาะดังเปาะดังเป๊ะนะครับ เมื่อมันโดนน้ำร้อนนะครับ ก็ปล่อยให้เย็นไปพร้อมกับ น้ำเลยนะครับปล่อยให้เมล็ดแล้วก็น้ำเย็นไปพร้อมกันเดี๋ยวผมนำขึ้นมา มีคลิปหนึ่งนะครับเขาโดยการตัดนะครับ นำกรรไกรมา ตัดที่ส่วนที่เป็นเหมือนจะเป็นด้านที่จะงอกเป็นรากออกมานะครับเขานำกรรไกรตัดกิ่งทั่วไปเลยนะครับมาหนีบตรงที่ปลายทางที่จะให้มันงอกรากออกมานะครับ เนื่องจากเมล็ดแข็งก็คิดว่าน่าจะช่วยกระเทาะ เปลือกนั่นเองนะครับช่วยกระเทาะเปลือกให้สามารถที่งอกรากออกมาได้ง่าย นะครับอันนั้นน่าจะเป็นวิธีของ ที่เขาทำไมเอากรรไกรตัดแต่งกิ่งธรรมดาเนี่ยนะครับมาหนีบนะครับ ตอนนี้แช่น้ำ ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผ่านมา1คืนแล้วก็1วันนะครับ นับเวลาก็คือ เกือบ24ชั่วโมงนะครับ เห็นความแตกต่างเลยนะครับ เหมือนจะเห็นส่วนที่เป็นการเจริญมาเป็นเมล็ดได้เลยนะครับ เห็นเป็นสีขาวๆ ตรงปลายนี้ที่เห็นโผล่มาเพราะว่าผมใช้กรรไกรตัดกิ่งหนีบนะครับ หนีบให้เปลือกแข็งๆก็แตกแล้วก็ ยังไม่พอนะครับความแตกต่างที่เราเห็นเนี่ย ตอนที่ผมแช่น้ำอุณหภูมิปกติในช่วงราวๆ 2-3 อาทิตย์ก่อนแล้วนำลงไปปลูกในกระถางนะครับ ก่อนหน้านั้นจะไม่เห็นเยื่อพวกนี้ออกมานะครับเพราะว่าน้ำ อุณหภูมิเนี่ยไม่สามารถทำให้เปลือกพวกนี้เขายุ่ยออกมาได้เลยนะครับ จะมายุ่ยก็ตอนที่แก้ไขใหม่รอบนี้ก็คือ เอาลงในหม้อน้ำต้มที่ยกลงจากเตาแล้วก็ร้อนๆอยู่นะครับ ผ่านมาคืนหนึ่งเมื่อเช้านี้นะครับก็เห็นพวกนี้เปื่อยออกมานะครับเปื่อยยุ่ยออกมา แบบนี้นะครับ เปื่อยยุ่ยออกมาจากหุ้มเมล็ด นะครับสิ่งที่ตามมาจากเมล็ดเปลือกแข็งๆเลยนะครับ ตอนนี้คือสามารถที่จะอ่อนโค้ง งอได้เลยนะครับเนี่ย เราสามารถจะดันเมล็ดให้บิดโค้งไปตามแรงมือของเราได้เลย นี่คือข้อแตกต่างนะครับ แต่ต้องรอดูว่า มันจะงอก ง่ายหรือเมล็ด เนื้อเจริญเขาเนี่ยจะตายหรือเปล่านะครับจะสามารถเพาะติดไหมต้องรอดูกันต่อนะครับแต่นี่คือเห็นความเปลี่ยนแปลงคือจากเมล็ดที่เปลือกแข็งเจอน้ำร้อนต้มเอาลงจากหม้อลงแช่1คืนกับอีก1วันนะครับ ก็คือบวกกลางคืนบวกกลางวันเต็มๆเลยนะครับรวมแล้วก็เกือบ24ชั่วโมงก็ได้เมล็ดที่อ่อนแล้วก็มีลักษณะเหมือนกับ จะงอกออกมาในส่วนที่เป็น ที่เราใช้กรรไกรตัดกิ่งแต่งนะครับครับผมก็จะล้างเมล็ดนะครับล้างเมล็ดในน้ำสะอาดที่เตรียมไว้ แล้วเอาลง กระถางนะครับ ลงกระถางที่ใช้ดินจากดินปลูกบอนสีนะครับเป็น ใบก้ามปูหมักละเอียดนะครับ แล้วก็จะเอาลง เพาะเลยนะครับ ผลจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับแต่คลิปนี้เดี๋ยวผมจะเบรกสักครู่หนึ่งแล้วก็จะทำการนำเมล็ดลงไปล้างและเพาะนะครับ ก็คือ แต่เมล็ดก็จะยุ่ยอย่างนี้นะครับ จะนำมาล้างก่อน นะครับให้สะอาดแล้วก็จะลงเพาะ รดน้ำให้ชุ่มแล้วตั้งบน กระเบื้องที่ผมทำเป็นชั้นขึ้นมานะครับแดดส่อง ช่วงเช้านะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับเดี๋ยวขอเบรกคลิปไว้สักครู่หนึ่งนะครับ ครับอันนี้เป็นน้ำที่ เป็นเนื้อเยื่อที่ ยุ่ยออกมาจากเมล็ดของต้น ทาวเวอร์ทรีนะครับ เป็นเหมือนเปลือกของลูกสำรองไทยเราที่ นำมาทำเป็นเครื่องดื่มนะครับ นี่ทั้งหมดนี้เป็นน้ำที่แช่ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เป็นน้ำที่แบ่งจากน้ำต้มแต่มันเย็นแล้ว แล้วเราก็แช่ต่อนะครับนี่เป็น เนื้อที่หุ้มนะครับ ทีนี้มาดูอันนี้เป็น เมล็ดที่ล้างแล้วนะครับเมล็ดที่ล้างแล้ว จะเห็นว่าเหมือนถ้าเม็ดไหนที่หนีบกรรไกรแต่งเข้าไปเยอะๆก็มันดูจะโผล่ได้ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูต่อนะครับ ผมก็จะกดในส่วนที่เป็นด้านที่คาดว่าจะเป็นรากนะครับ ลงไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับนำแต่ละเม็ดที่ด้านที่เราตัดออกไป นะครับกดลงไป รดน้ำก็จะ ดินก็จะยุบลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ มี 24 เมล็ดนะครับเนี่ยอย่างเม็ดนี้เห็นเหมือนกับจะเป็น ตุ่มตาตุ่มงอกออกมาดีแต่ทีเดียวนะครับ นี่เป็นด้านที่ตัดนะครับ เมล็ดไหนที่ตัด ไม่ลึกมากนะครับหรือตัดแล้ว ง่ายต่อการจะโผล่ออกมาของรากดูแล้วมันจะมี เป็นเนื้อขาวๆนะครับมันจะงอกได้ดีนะครับนี่อย่างเมล็ดนี้นะครับ ดินก็เป็นดินที่เป็น ใบก้ามปูหมักนะครับ ก็น่าจะเป็นดินดีใช้เพาะได้นะครับ ก็นำมาใช้เพาะเลย กดลงไปเลยนะครับแต่ก็อย่าลืมเอามือนำร่องหน่อยนะครับพยุงเม็ดไว้ เผื่อจะเป็นส่วนที่งอกมาแล้ว จะช้ำหรือจะหักก่อนนะครับ ใช้มือจิ้มๆลงไปด้วย นะครับ บางเม็ดที่เราใช้ครีมแต่งกิ่งหนีบไม่ เยอะนะครับเขาก็จะ ยังไม่โผล่ส่วนที่เป็นเมล็ด ข้างในนะครับ แต่ที่เห็นเลยก็คือเมล็ดนิ่มเลยนะครับเมล็ดนิ่ม อย่างนี้ก็โผล่ส่วนที่เป็นข้างในออกมาเยอะนะครับ เป็นสีขาวนะครับ ผมเคยเอาตอนแรกที่เก็บออกมาจากกระถางเพาะเดิมตอนที่แช่น้ำปกติแล้วมันไม่มีอาการเปื่อยยุ่ยของเปลือกหุ้มเมล็ดนะครับผมผ่าดูเม็ดหนึ่งนะครับ ผ่าดูเม็ดหนึ่งก็ยังเห็นเนื้อเยื่อเจริญเขา เป็น ข้างในนะครับเป็นสองซีก นะครับยังเขียวอยู่นะครับแสดงว่าเมล็ดก็น่าจะยัง ใช้การได้ดีอยู่นะครับไม่น่าจะเน่าอะไร ก็เลยจาก 25 เมล็ดก็จะเหลือ 24 นะครับ แต่ดูว่าอัตราการงอกจะเป็นอย่างไรเพราะเป็นการนำกลับขึ้นมา ทำใหม่นะครับเป็นรอบที่2นะครับ รอบแรกเพาะแล้วไม่ขยับนะครับ ราวๆ 2-3 สัปดาห์ เมล็ดนี้ที่หนีบก็ไปเยอะนะครับ ก็จะเห็น เป็นสีขาวเยอะนะครับเนี่ย นี่เป็นเมล็ดเขาจะมีอยู่2ซีกนะครับมี2ซีก อยู่ข้างใน ครับ อันนี้คือส่วนที่โดนกรรไกรตัดแต่งออก นะครับจะเน่าหรือจะโตได้ดีมาลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ เม็ดที่24นะครับ24เมล็ดด้วยกัน ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเติบโตได้ดีหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวก็จะนำไปพรมน้ำนะครับขึ้นบน ชั้นวางและรดน้ำนะครับ ครับก็นำมาลงบน ถาดนะครับถาดพลาสติก นะครับที่ตั้งอยู่บน แท่นนะครับที่ตั้งอยู่บนแท่นปูน วงบ่อนะครับทำเป็นที่วาง ถาดพลาสติกใหญ่นะครับ ผมจะลดให้ชุ่มนะครับลดให้ชุ่มเลย ตอนนี้ก็เย็นๆแล้วนะครับอากาศน้ำก็เย็น มาดูผลลัพธ์นะครับเมื่อกี้ไม่ใช่24นะครับเป็น29เมล็ดนะครับแสดงว่าสั่งซื้อมา30นะครับ สั่งซื้อมา30ผ่าดู เมล็ดข้างในไป1นะครับเหลือ29มารอดูว่าวันนี้21มกราคม2568นะครับ ผ่านการกระบวนการนำขึ้นมาเพาะใหม่แล้วก็ ต้มเดือดนำวางให้เย็นลอกเนื้อเยื่อนำมาเพาะตัดเมล็ดเพาะจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามคลิปต่อไปนะครับท่านที่สนใจการเพาะเมล็ดต้นกรดต้นยีราฟฉัตรพระอินทร์หรือ ทาวเวอร์ทรี นะครับไม้ประดับที่มีความสูงได้มากกว่า 40-60 เมตรนะครับคร่าวๆถิ่นกำเนิดมาจากทางอเมริกานะครับครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับรอคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ